สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับ มี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับ Line Rangers ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers เหมือนเดิม นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปนะครับ ที่ผมสุ่มเกียร์ สามพัน ruby ไปดูกันนะ หัวร้อนมากเลย โอ้ยผมอยากจะบ้านะครับ ก็ผมก็มาอัดต่อเลยนะ คือนอนไม่หลับนะครับ สุ่มเกียร์ไม่ได้ <laughs> นอนไม่หลับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรายังมีเกียร์เจ็ดดาวใช้นะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปกันนะ ไม่ออกเลยอะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่อ่าหลายคนถามกันมาใน stream นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้น stream เนาะ ก็จะได้คำถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมครบรอบ เก้า ปีอ่า หลายคนถามมาเยอะนะครับ ว่าเอ้ย เก้า ปีตอนไหนตอนไหนจะ เก้า ปีนะครับอ่า stage คนนกจะมาไหมนะครับ มันจะ Ranger จุติคูณสองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งผมจะอ้างอิงจากการอัปเดตเมื่อ ปีอ่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ แปดจุดห้า ปีเนาะอ่าย้อนไปประมาณปี สอง ปีอ่ะเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดู อันดับแรกนะครับ กิจกรรมฉลองครบรอบ เก้า ปีก็คือเดือนหน้านะครับ มีนาคมนะอ่าเป็นเดือนวันเกิดของผมนะ ผมถามใน stream ก็มีคนเกิดเดือนเดียวกับผมเยอะนะครับ เดือนหน้านะเป็นเดือนวันเกิดผมนะ ผมเกิด ยี่สิบห้า มีนาเนาะ ก็เดือนหน้าครบรอบ เก้า ปีนะครับ เจอกันนะกิจกรรมครบรอบ เก้า ปีก็คือเดือนหน้านะ เดือนหน้ามีนาคมนะครับ ปีนี้ หกหก ครบรอบ เก้า ปีท่องไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนเดือนกันยาจะเป็นครบรอบ เก้าจุดห้า ปีถ้าเขามีนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูการเรื่องของรางวัลก่อน อ่ะ ผม ผมน่าจะเชื่อได้แบบ แทบจะแบบเกือบอ่ะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้เผื่อไม่ใช่ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อเลยนะว่าหลายคนอยากรู้นะ ว่ามันจะมีของอะไรแจกบ้างแล้วมันได้เยอะไหมนะครับ ผมก็ไปนั่งไล่ดูมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาทำคลิปบอกนะครับ อันนี้ผมคาดการณ์จากการอัปเดตครั้งที่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ ผมย้อนไปหารูปทางทีมงานครบรอบนะครับ แคมเปญนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเหมือน login นะครับ อ่า ก็คือสามารถ login ภายในระยะเวลาที่กำหนดแหละนะครับ ก็จะได้รับ อ่า เอส เอ็น เอส นะครับ ก็คือฉลองครบรอบ เจ็ด ปี รางวัลก็คือ เจ็ดร้อย ขนนกนะครับ เจ็ดร้อย ขนนกเนี่ยผมว่าได้เพราะคำว่า เจ็ด ปี เลยแจกเป็น เจ็ดร้อย ขนนกนะครับ เหรียญนะครับเป็นหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ อ่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ ตั๋วกาชาครบรอบ เจ็ด ปี สิบ ใบนะครับ อ่า ตั๋วกาชาครบรอบ เจ็ด ปี สิบ ใบ คือยังไงนะครับ คือ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตั๋วกาชาเนี่ย ตั๋วกาชาเนี่ยมันจะไม่ใช่ตั๋วกาชาสีฟ้านะมันจะเป็นตั๋วกาชาลุงนะครับอ่าตั๋วนะครับเราพิมพ์ไปเลยเผื่อใครสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะครับตั๋วกาชานะครับ อ่าครบรอบ Line Rangers นะครับอ่า นี่ พิมพ์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็มีบอกนะครับอ่าเห็นไหมพิมพ์มาจะเห็นนะครับว่าเห็นไหมว่าเปิดนะครับตั๋วกาชาครบรอบเจ็ดปีสองร้อยใบจะได้อะไรบ้างนะครับนี่นะครับอ่านี่เห็นไหมตั๋วกาชามันจะเป็นสีลุงๆนะอ่าเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูนะ อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นตั๋วครบรอบเจ็ดเนาะเห็นไหมเจ็ดปีนะครับอ่านี่ที่พอดีเลย <laughs> ผมกำลังพูดถึงเรื่องแคมเปญเจ็ดปีอ่ะเจอคลิปเจ็ดปีพอดีเห็นไหมมันจะเป็นตั๋วสีลุ้งนะครับอ่าซึ่งถ้าเป็นเก้าปีมันก็จะเป็นตั๋วแบบเนี้ยแหละแล้วก็มาเป็นเลขเก้าเขียนเป็นเก้าปีนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยมันจะเป็นอ่าเอาไว้สุ่ม
คนผมบอกเลยว่าของพวกนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจต่อผม่นะผมอ่าโอเค
อา อ่าเห็นไหมอันนี้นะครับนี่จะเป็นตั๋วนะมันจะเป็นตั๋วนะครับตั๋วกาชาครบรอบโดยเฉพาะนะเห็นปะนี่นะกาชาฉลองครบรอบเจ็ดปีซึ่งมันจะเป็นตั๋วเฉพาะต่างหากนะมันไม่ใช่แบบ <laughs> มันไม่ใช่แบบเป็นตั๋วที่มันเป็นตั๋วธรรมดานะเป็นตั๋วสีฟ้าๆไม่ใช่นะเป็นตั๋วแยกออกมาพิเศษอันนี้คือให้เข้าใจกันเผื่อคนที่เพิ่งมาเล่นแล้วก็แบบโอ้โหเลิกเล่นไปนานเนี่ยกลับมางงว่าสมมุติว่าอัปเดตเก้าปีมาคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงแต่อันนี้เรามาพูดกันคร่าวๆก่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตั๋วนะสำหรับตั๋วครบรอบซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เป็นตั๋วลุงนะครับในมุมที่ผมคิดว่าถ้ามาก็น่าจะเป็นเก้าปีแหละแล้วก็จะเป็นตู้เก้าปีแบบนี้ตัวละครที่น่าสนใจก็พวกดาวินชีมูดุริยางอะไรพวกเนี้ยตัวละครเก่าๆนะที่มันมีความสามารถใช้ได้อยู่เอามาเอามาเปิดทำเป็นตัวแม็กไปเล่นกันหรือไม่ก็ไปทำพีร้อยประมาณนั้นนะครับหรือไม่ก็เอาไปย่อยเอากิสตันม่วงกิสตันกลางเอาไปเล่นกระดานกบประมาณนั้นอ่ะต่อมานะครับ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะตอนแรกนะครับได้ตั๋วกาชาครบรอบสิบใบพอ เจ็ดจุดห้า ปุ๊บเปลี่ยนเป็นสามสิบใบอ่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ อ่าแล้วก็ได้ขนนกนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบขนก็คือ เจ็ดจุดห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ ขนเห็นไหมคำว่าเจ็ด เจ็ดร้อยขนนะครับพอเป็น เจ็ดจุดห้า ก็เลยเติมศูนย์มาอ่าเอาเป็นเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์อ่าประมาณนี้เงินก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เห็นไหมอันนี้มัน หนึ่งล้านเจ็ดแสน เฉยๆอ่าเป็น เจ็ดจุดห้า ปีที่เพิ่มมาคือตั๋วนะครับครบรอบสามสิบใบอันนี้นะคือรางวัล Login เอส เอ็ม เอส นะเห็นไหม เอส เอ็ม เอส นะครับครบ เจ็ดจุดห้า เอส เอ็ม เอส ครบเจ็ดปีอ่ะต่อมาแปดปีนะครับ แปดปี เหมือนเดิมนะครับเป็นตั๋วครบรอบแปดปีสามสิบใบเหมือนกับ เจ็ดจุดห้า นะครับที่เปลี่ยนก็คือขนนกแปดร้อยนะครับกับเหรียญอีก แสนแปด นะครับอ่า นี่แปดปีนะครับก็คือแปดร้อยขนก็คือแปดร้อยอ่ะก็คือย่อมาจากเลขแปดก็จัดไปแปดร้อยอ่าแปดร้อยชิ้นแปดร้อยขนนกอ่าแล้วก็หนึ่ง สิบแปดอ่ะก็คือหนึ่งล้านแปดแสน อ่าก็คือเหรียญต่อมาเก้า แปดจุดห้านะครับ แปดจุดห้า นี่ เอส เอ็น เอส นะครับเปลี่ยน นะครับก็คือตั๋วนะครับได้สิบใบนะครับแต่ขนนกได้เพิ่มเป็นแปดร้อยห้าสิบนะครับเหรียญอีก หนึ่ง ล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับได้ได้ได้ตั๋วกาชาสิบใบนะอ่าซึ่งตั๋วกาชาสิบใบเนี่ยมันเริ่มต้องเจ็ดเนาะพอมา เจ็ดจุดห้า สามสิบใบแปด สามสิบพอมา แปดจุดห้า เนี่ยนะครับ กลายเป็นสิบใบนะครับซึ่ง อ่าผมไม่แน่ใจนะอ่าผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ย อ่าถ้าเก้าปีเนี่ยมันจะได้สิบใบหรือสามสิบแต่ส่วนตัวผมคิดว่าสามสิบอ่าส่วนตัวผมคิดว่าสามสิบอันนี้คือมาเดากันสนุกสนุกนะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยสิบใบก็ได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าสามสิบใบอ่าขนนกนะครับแน่นอนว่าเก้าร้อยนะครับไม่น่าจะไปขึ้นพันหรอกเก้าปีน่าจะเป็นเก้าร้อยนะครับเหรียญนะครับน่าจะเป็นสิบเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนอันนี้คือแคมเปญ เอส เอ็น เอส นะครับก็คือเหมือนจะเข้าเกมรับทุกคนทั้งเซิร์ฟนะครับรับทั้งเซิร์ฟเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ที่ผมหารูปมาได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันบ้างนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Line Rangers นะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับซึ่งผมก็ต้องพึ่งทางเพจทางการเป็นหลักนะอันนี้จะเป็นเพจทางการนะผู้ติดตามแสนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับอย่าลืมมาดูกันนะเพราะว่ากิจกรรมจะอัปเดตตรงนี้เนาะอ่ากิจกรรมอัปเดตตรงนี้เอามา ยึดจากรูปนะครับอัปเดตทางทีมงานเลยนะครับอ่า ผมขอย้อนไปประมาณ ไม่เยอะนะครับขอประมาณสักอ่า เจ็ดจุดห้า ปีนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันจะติดช่วงวิกฤตอ่าโควิดนะครับมันก็เลยน่าจะจัดกิจกรรมอะไรได้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับผมจะไม่ย้อนไปเยอะนะอ่าเอาสัก เจ็ดจุดห้า นะครับสักสามกิจกรรมเดี๋ยวมาดูกันว่าในสามกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่าและเก้าปีเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะผมต้องขอย้อนนิดนึงนะ นี่นี่นี่คือผมว่างไงแล้วผมก็สงสัยไงโอ้ถามมาเยอะผมก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลกันดีกว่าว่าเก้าปีเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างมันจะพอเป็นในแบบที่เราคิดได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันผมว่าคลิปไม่น่ายาวเกินไปเนาะอ่าคลิปไม่น่ายาวเกินไปเดี๋ยวขอย้อนสักเจ็ดปีพอฉลองครบรอบเจ็ดปีก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงที่กิจกรรมนะครับ เจ็ดจุดห้า ปีเนาะผมขอเริ่ม เจ็ดจุดห้า ปีแล้วกันเพราะว่าถ้าเจ็ดปีเนี่ยมันเยอะเกิน เจ็ดจุดห้า แปด แปดจุดห้า ต่อไปคือเก้านะครับที่จะมาเดือนมีนานี้นะเดี๋ยวขอเริ่มประมาณนี้นะครับซึ่งมันเริ่มนะครับอ่าต่อจากไอ้ เจ็ดจุดห้า เนี่ยกิจกรรมมันเริ่มต่อจากไอ้ตัวละครนี่นะ ไอ้ตัวนี้ผมรู้จักชื่อนะผมลืมชื่อแล้วชื่ออะไรเนี่ย อ่ามันมันเริ่มจากไอตัวนี้นะไอที่มันถืออ่ะมันชื่ออะไรนะเมลิโอดัสปะ อ่าใช่ไหมไม่ใช่เมลิโอดัสนะครับ ไอตัวสะท้อนอ่ะนะครับผมชื่ออะไรวะผมลืมชื่อวะ ขอดูชื่อก่อนนะ อ๋ออ่าไอนี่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 นะครับลูเดียสลูเดียสอ่ะเริ่มจากลูเดียสนะ อ่าต่อจากโคลาโบลูเดียสนะครับจะเป็นครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เอามา เจ็ดจุดห้า ปีนะครับกิจกรรมแรกที่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมแชร์ครบ ห้าพัน นะครับครั้งก็คือ retweet และการแชร์แหละนะครับครบ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับห้าสิบ ครั้งนะครับจะได้เหรียญแล้วก็ขนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าตั๋ว เจ็ดจุดห้า ปี สิบ ใบนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นยอดแชร์ เจ็ดจุดห้า ปี สิบ ใบซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่า มันน่าจะแยกมาต่างหากที่ในมุมที่ผมคิดนะมันน่าจะแยกมาต่างหากกับไอกิจกรรม เอส เอ็น เอส นะที่ผมคิดนะ อ่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับอ่าผมว่ามันน่าจะแยกมาต่างหากกับไอกิจกรรม เอส เอ็ม เอส ที่ทางเกมแจกนะไอที่สามสิบใบอ่ะน่าจะแยกมาอีกอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมแชร์อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือ เจ็ดจุดห้า ต่อมานะครับอันนี้เป็น Ranger ที่เข้ามาเนาะอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าแจกอุปกรณ์นะครับก็อันนี้แจกเป็นแหวนนะอ่าตาราง login แหวนลีโอนาร์ดนะครับ เจ็ดจุดห้า ปีจะได้เป็นแหวนลีโอนาร์ดเครื่องแต่งกายนะครับอ่าตาราง login อ่ะ ได้แหวนนะเป็นลีโอนาร์ดเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเก้าปีเนี่ยมันจะมี ลีโอนาร์ดแจกไหมนะครับเฮ้ยแต่แบบเดือนช่วงปีใหม่มันก็มีรองเท้าลีโอนาร์ดแจกนะซึ่งมันอาจจะแจกอีกก็ได้นะครับต่อมานะครับสะสมตั๋วกาชาครบอ่าฉลองอ่านี่นี่นี่เพื่อหมุนอ่าอันนี้ก็จะเป็นตู้อ่าตู้ตู้สำหรับหมุนอ่าตู้สำหรับหมุนนะครับ อ่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะของรางวัลกิจกรรมอ่าก็จะมีกิจกรรมตอบคำถามเนาะอ่ะก็ได้อุลตร้าลีโอนาร์ดแปดดาวประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแคมเปญนะครับอ่าฉลองนะครับโอ้โห เพิ่มของรางวัลอ่านะครับอันนี้อันนี้เพิ่มของรางวัลนะต้อนรับความนิยมกิจกรรมนะก็เหมือนกิจกรรมมันจะไปได้ดีนะเขาเลยเพิ่มนะครับเป็น แปดพัน retweet นะก็คือเป็นอีกสิบใบนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้างั้นใช่ละไอที่ทางเกมเขาแจกเนี่ยเออที่เขาแจกไอไอตัว เอส เอ็น เอส เนี่ยมันน่าจะมาจากกิจกรรม retweet นะ เออและที่ได้สิบใบเนี่ยอ่ะใช่ ใช่เลยนะครับ อ่ะผมเข้าใจแล้วคือมันจะได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นกิจกรรมแชร์นะครับก็คือไป retweet ช่วงต้นอ่ะผมเข้าใจผิดผมนึกว่ามันแบบเฮ้ยที่มันได้สิบได้อ่ะสามสิบใบสิบใบเนี่ยมันเป็นเพราะแบบเขาแจกมันไม่ใช่นะมันได้จากกิจกรรม retweet นะแสดงว่าเขา retweet ครบได้ไปสามสิบใบนะครับเหรียญเงินอ่ะเข้าใจแล้วอ่ะโอเคผมเข้าใจ กิจกรรมแล้วอันนี้ก็จะเป็นตาราง login พิเศษซึ่งซึ่งผมคิดว่าเก้าปีมาแน่นอนนะครับตาราง login พิเศษอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นดาวเคราะห์นะครับดาวเคราะห์ เจ็ดจุดห้า ปีซึ่งผมคิดว่าดาวเคราะห์เก้าปีต้องมีแน่นอนอ่า ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ากิจกรรมรับ อ่าเลื่อยเปื่อยตารางล็อกอินรับตั๋วแบบนี้ผมก็ว่าน่าจะมาสำหรับเก้าปีนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นรับตั๋วช่วงพิเศษนะครับอ่ารับผมว่ามีแน่นอนเก้าปีนะครับ อ่าโอเคเอาโดนไล่ออกคืออะไรนะครับ อ่ะ โอเคผมว่ามีนะครับแคมเปญนะครับนี่ตารางล็อกอินนะครับมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับ เจ็ดจุดห้า ปีอ่ะโอเค เจ็ดจุดห้า ปีมีเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูแปดปีกันบ้าง อ่ะโอเคนะครับมาต่อกันเลยนะครับเหมือนเดิมกิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นแคมเปญฉลองก็คือยอดแชร์ครบนะครับเห็นไหมที่เราได้ขนนกกับตั๋วเนี่ยอ่า เห็นไหมมันถึงสิบสามมีนาคือมันเป็นเดือนมีนาผมบอกแล้วเห็นไหมถึงสิบสามมีนาคมอ่าเมื่อปีที่แล้วซึ่งมันจะใกล้ครบรอบเก้าปีแล้วนะครับอ่าคือเดือนมีนาคมนะครบรอบแปด เก้าเนี่ยนะครับครบรอบหนึ่งปีเนี่ยคือเดือนมีนาครบรอบ แปดจุดห้า หรือ เก้าจุดห้า เนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเดือนกันยายนนะครับอ่ามา ก็คือจะเป็นนี่นะครับยอดแชร์ทวิตอันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับร่วมมือนะครับสุดหรูนะอ่าหนึ่งล้านครั้งนะอ่าอีเวนต์ดาวเคราะห์พิเศษนะครับซึ่งเก้าปีผมคิดว่าน่าจะมีมานะกิจกรรมนี้ อ่ามีคิดว่าน่าจะมีมาด้วยความที่มันเป็นเก้าปีนะครับแต่แปดปีเนี่ยช่วงนี้มันยังโควิดอยู่นะที่ผมคิดนะมันยังโควิดอยู่นะครับก็เลยได้อะไรไม่เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนี้หน่อยนี้น่าสนใจนะครับ อ่า อ๋อก็คือสะสมกีตาร์อ่ะแปดปีสะสมกีตาร์ครบนะครับยี่สิบห้านะครับรับกบอ่ะโอเคซึ่งผมก็คิดว่าเก้าปีเนี่ยมันก็น่าจะมีพวกของรางวัลให้สะสมรับของรางวัลพวกนี้เหมือนกันคิดว่ามีนะครับคิดว่ามีคิดว่ามีอ่า อ่านี่นะครับ อ่านี่ไงมีไงเริ่มมาแล้วนะครับแปดปีนะครับเริ่มมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับก็คือนี่อันนี้ก็คือรีทวิตแชร์ แปดพัน ครั้งก็คือพิเศษไงเอ่อเพราะว่าด้วยความที่มันนิยมมันเหมือนเขาแชร์กันยังไม่ถึงกำหนดอะแชร์เกิน ห้าพัน ก็เพิ่มมาเป็น แปดพัน เลยได้ตั๋วกันไปสามสิบใบซึ่งผมบอกเลยนะว่าเก้าปีเนี่ยเตรียมตัวแชร์ให้ครบ แปดพัน เลยนะแชท <laughs> เออเก้าปีเตรียมตัวแชร์ครบ แปดพัน เลยนะบอกเลยนะต้องเอาตั๋วเยอะๆนะครับสำหรับ ไอ ดี สมัครใหม่จะได้สุ่มหาตัวไปย่อยกันเละเทะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมนะครับ อ่ะกิจกรรมรอบที่หนึ่งนะครับก็คือทายผลเนาะผู้ชนะอันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษของแปดปีนะครับอ่าผู้ที่ทายผลถูกร้อยคนแรกจะได้คูปองนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราน่าจะได้ร่วมกันนะครับแต่เก้าปีผมไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนมาแต่อันนี้ผมมาดูให้คร่าวๆว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับผมอ่าผมจะดูแบบเด่นๆนะ อ่า อ่าโอเคก็เบื้องต้นไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากก็เป็นกิจกรรมแชร์แล้วก็รับคูปองส่วนลดสามร้อยเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับอ่ะจะเติมเกมเติมอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู แปดจุดห้า ปีนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ต่อจากแปดต่อจากแปดปีเป็น แปดจุดห้า นะครับซึ่งมาหลัง collabo บากินะครับผมอ่าเป็น collabo ที่โหดแล้วใครที่ดูคลิปก็จะรู้นะว่าผมเพิ่งปั้นบากิไปนะครับมาต่อจาก collabo บากิเลยนะครับนี่เป็นครบรอบ แปดจุดห้า ปีนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ retweet นะครับอ่าครบนะครับอ๋อแต่เขาลดรางวัลนะครับจากสิบใบเหลือห้าใบอ่ะจริงๆแล้วยอดแชร์มันครบเนาะแต่เหมือนเขาลดของรางวัลโอเคงั้นผมเข้าใจละคือของรางวัล เอส เอ็น เอส เนี่ยมันได้จากการ retweet นะครับแต่ของรางวัลมันลดไงมันก็เลยเหลือประมาณสิบใบนะอ่าประมาณนั้นของรางวัลมันลดเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครบรอบ แปดจุดห้า ปีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมที่มาใหม่นะอ่ะอย่างแปด แปดปีเนี่ยเราจะเห็นเป็นกิจกรรมทายผลเนาะถูกมันจะได้ไอ้ gift card เนี่ยเอาไปแลกส่วนลดเนาะพอมา แปดจุดห้า เนี่ยมี Ranger Creator Challenge นะคุณคุ้นกับ Ranger Creator Camp ไหมคุ้นกันไหมอ่า แปดจุดห้า ปีเนี่ยเป็น Ranger Creator Challenge นะครับก็คือเป็นกิจกรรมนะครับผู้ติดตามบัญชี TikTok นะครับต้องเกิน ห้าพัน นะครับรับไปเลยนะครับสิบใบนะฮะยอดวิวรวมนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับรับเลยห้าตั๋วแล้วก็อีกสิบใบอ่าอันนี้เป็นกิจกรรมเฉพาะคนนะ <laughs> เลนอ่า Ranger Creator Camp นะครับซึ่ง TikTok ที่เอ้ยมีคนมาทำ TikTok กันก็นี่นะน่าจะมากิจกรรม แปดจุดห้า ปีอ่ะ เป็น Ranger Creator Challenge นะเอามานี่ แปดจุดห้า ปีนะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจอีกสำหรับอัปเดต แปดจุดห้า ปีนะครับ อ่า Ranger Creator Challenge แล้วนะมาแล้วหนึ่งอันนะครับที่เพิ่มเข้ามาที่ผมเห็นนะในการที่ผมดูตั้งแต่เจ็ด เจ็ดจุดห้า ปีมาอ่าต่อมานะครับเป็นกิจกรรม Fan Art นะครับ Contest นะครับอ่าอ่านผิดต้องขออภัยนะ ก็ขอแบบให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนร่วมวาดวาดภาพเนาะเพื่อรับของรางวัลนะครับ เจ บี แอล ก็เป็นลำโพงบลูทูธนะฮะอ่าเป็น fan art อ่าเป็น fan art ก็คือเหมือนวาดภาพเป็น fan art นะครับก็คือเหมือนจะเอาผู้เข้าแข่งขันเนี่ยทั้งหมดกี่คนนะครับ ช่วงส่งผลงานนะครับเอาประมาณนี้นะครับคัดเลือกทั้งหมดกี่คนไม่รู้นะครับ อ่าแต่มันน่าจะมีจำกัดแหละอ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าเขาจะวัดจากความสวยงามนะครับแล้วก็ผลงานของคะแนนเนาะความสวยงามอ่าการความคิดสร้างสรรค์นะครับออกแบบดีไซน์ใครที่เป็นสายศิลปะก็น่าจะได้ไปเนาะเออแต่ผมไม่รู้ว่าเก้าปีจะมาหรือเปล่าอันนี้เรามาดูเฉยๆนะอ่ะกิจกรรมแรกเป็น Creator Challenge TikTok ใช่ไหมอ่าต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม fan art ที่เพิ่มมาใน แปดจุดห้า ปีนะครับเดี๋ยวมาดูดิว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหมนะครับ อ่าต่อมานะครับที่เพิ่มเข้ามานะจะเป็นกิจกรรมโหวตนะครับอ่าโหวต Ranger ทำเก้าดาวปะไม่แน่ใจนะครับจะเป็นบาวชุดดำอ่านี่นะเป็นกิจกรรมโหวตว่าถ้าบาวชุดดำเนี่ยเบอร์หนึ่งนะอ่าได้ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะนะครับก็จะได้ตั๋วยี่สิบใบอ่าเบอร์สองนะครับโคนี่นะครับกดหัวใจเยอะนะครับก็จะได้นี่เลยกบอันตราสองตัวเบอร์สามนะครับก็จะเป็น แซลลี่หมวกแดงนะครับก็จะได้ตั๋วห้าใบนะครับหากได้อันดับหนึ่งอ่าซึ่งเก้าปีจะมาไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นกิจกรรมครบรอบ แปดจุดห้า ปีอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรม fan art กันบ้างนะครับนี่เห็นไหม fan art ที่เขาวาดกันมา แปดจุดห้า ปี อ่ะเห็นไหมว่าบางผลงานเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องสวยมากมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เห็นไหมเขาก็เอาคุณเอามาแสดงให้ดูผู้แต่งบทนิยายเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องสวยอลังการขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ fan art คอนอ่านี่นี่นี่นะครับสิบสามถึงยี่สิบสองอ่านี่ประมาณนี้ เป็นกิจกรรม fan art เห็นไหมเขาก็ส่งกันมาผมก็ว่าสวยดีนะอ่าเนี่ยส่งกันมานะครับสวยนะครับ เออ นี่นี่กิจกรรม fan art นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า fan art โอเค นะครับก็ ประมาณนี้พอครบ แปดจุดห้า ปีก็ต่อด้วย Re:Zero มาเลยนะครับซึ่งผมมาเล่นช่วง Re:Zero นะครับอ่าแล้วมีคนถามอยู่นะครับว่าเกียร์จันทามาตอนไหนนี่ไงเกียร์จันทามากันยายนนะครับเห็นไหม กันยายนเกียร์จันทามานะครับผมอาจจะใครใครจะรอเกียร์จันทาก็ครบรอบ เก้าจุดห้า ปีเนาะอยู่กันไปนานๆนะใครอยากได้เกียร์จันทาผมก็อยากได้อยู่กับผมไปนานๆแล้วกันอ่าต่อมานี่นะครับอ่า ผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนอย่างผมเนี่ยเลิกเล่นเกม Line Rangers ไปประมาณนานมากอ่ะผมเลิกไปประมาณ สี่ห้า ปีอ่ะเลิกเล่นไปอ่ะแล้วผมกลับมาเล่นช่วง Re:Zero นี่อีเวนต์นี้เลยก็คือเดือนนะครับต่อจากกันยาก็เป็นอะไรอ่ะตุลาคมปะ นั่นแหละผมจำไม่ได้นะครับ เออนะครับผมมาเล่นนี่เลยช่วง Re:Zero นะครับเห็นไหมเอมิเลียเนี่ยนะครับ Re:Zero ที่ผมมาเล่นเลยนะครับนี่เลย เป็นช่วง Re:Zero นะครับอ่าเห็นไหมตุลาคมใช่นะครับอันนี้จะเป็นอ่า collabo ที่ผมกลับมาเล่นนะ Re:Zero แล้วก็ทำคลิปมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอ่าผมเริ่มเล่นช่วง Re:Zero แล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็เล่นมา Re:Zero นะครับอ่าผ่ายพวกไททันนะครับผมอ่าแล้วก็ล่าสุดก็คือจะเป็นปีใหม่อ่าต่อจากปีใหม่ก็นี่เลยริมูรุที่เราเห็นกันนะครับซึ่ง เดี๋ยวพูดถึงก่อนนะครับ ว่าอ่าในมุมผมนะกิจกรรมเก้าปีเดี๋ยวทุกคนลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าทุกคนคิดยังไงกิจกรรมนะครับเก้าปีนะครับ อันดับแรกเลยนะผมคิดนะครับว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับไอกิจกรรมยอดแชร์เนี่ยต้องมาเดี๋ยวเปิดให้ดูอันแรกเลยนะที่ผมคิดว่ามาเนี่ยไอกิจกรรมแชร์เนี่ยมาแน่นอนแชร์ครบรับตั๋วอะไรเป็นกิจกรรม เอส เอ็น เอส เนาะก็คือร่วมกันช่วยร่วมร่วมกันช่วยแชร์นะครับแล้วมันจะได้ยกเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง มันต่อจาก collabo บากินะครับอันนี้นี่นี่นี่กิจกรรมอันนี้ อยู่ไหนวะ <laughs> นี่นะครับอ่ะอันเนี้ยผมคิดว่ามาแน่นอน มาแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ผมไล่เรียงไทม์ไลน์มาเนี่ยมีทุกมีทุกรอบผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะมาเพราะไม่น่าเอาออกหรอกนะครับต่อมานะครับที่ผมสนใจอย่างแรกเลยนะครับก็คือ นี่นะครับ TikTok นะครับอ่า แปดจุดห้า เป็น TikTok นะครับเรารู้กันอ่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเขาได้ทำการคัดเลือก Creator Camp นะครับอ่า Ranger Creator Camp นี่เห็นไหม TikTok เป็นอันนี้เป็นชาอ่า Creator Challenge TikTok ซึ่งเขาได้จัดนะครับ Creator Camp ทั้ง เก้า คนเนี่ย ผมคิดว่าครบรอบ เก้า ปีมีโอกาสนะครับ ที่จะมีการจัดนะครับ กิจกรรมก็คือเหมือนจะ อันนี้ผมผมไม่รู้ข้อมูลนะ คืออันนี้ผมแค่เดาเฉยๆผมก็ติด Creator นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่าเขาจะมีข้อมูลอะไรมาบอกเรา แต่อันนี้คือผมเดากับทุกคนไว้ช่วงต้นเดือนอ่ากุมภาพันธ์ อันนี้เป็นต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ซึ่งผมคิดว่าไอกิจกรรม Creator Challenge เนี่ยมีโอกาสที่จะเอาเข้ามา อาจจะแบบเอาเรียเอา Creator หนึ่งทั้งเก้าเนี่ย อาจจะเอาออกไปเอาไปออกรายการไม่หนึ่งสองคน หรืออาจจะเอาไปออกเก้าคนเลยที่ผมคิดนะ ไม่เอาไปออกหมดเลยก็อาจจะเอาไปออกแบบคนสองคน อันนี้คือผมเดา มีโอกาสที่เขาจะเชิญชวนอ่าเหล่า Creator เนี่ยที่ติดทั้งเก้าคนเนี่ยไปร่วมกิจกรรม เก้า ปีในเดือนหน้า อันนี้ผมคิดไว้นะ อันดับแรก อันดับแรกคือที่เราเห็นกันเลยก็จะเป็นนี่นะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ต่อมาที่น่าสนใจก็คือเป็นกิจกรรม Creator Camp นะครับที่ผู้เล่นทั้ง เก้า คนติดเนี่ยมีโอกาสไปนะครับอ่ะต่อมานะครับ fan art เนี่ยมีโอกาสมาไหมผมคิดว่ามีนะ เออผมคิดว่ามี fan art แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า มันต้องดูว่ากิจกรรมมันจะเยอะขนาดไหนมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ผมว่ามีโอกาสที่จะมาอีกรอบหนึ่งนะ fan art อ่ารอดูรอดูมีมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะมาแล้วผมคิดว่าดี ถ้ามาคือดี เพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยความคิดสร้างสรรค์เยอะนะครับ มาร่วมกิจกรรมรับของรางวัลสนุกสนุกผมว่าดีถ้ามาดี ส่วนไอ้เรื่องโหวตไอ้พวกเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจไอ้โหวตตัวละครพวกเนี้ยมันจะมาไหมโหวตทำเป็นเก้าดาวหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะใช่ไหมเนี่ยแคมเปญร่วมอ่าโหวตเพิ่มเติมอะไรเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันโหวตเป็นเก้าดาวหรือโหวตทำอะไรนะจะมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าอาจจะมีโอกาสนะไม่แน่ใจ ด้วยความที่มันเป็นเก้าปีเนาะฉลองความยิ่งใหญ่อะมันหมดยุคโควิดด้วยอะใช่ไหมมันก็น่าจะแบบอ่าผมคิดว่าไอ Creator Camp เนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมงานอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเขาก็คัดเลือกกันมาแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมตั๋วอะไรพวกนี้ผมก็ว่าน่าจะมีแจกปกตินะครับ fan art ก็น่าลุ้นกันนะครับเอาประมาณนี้นะครับคร่าวๆผมคิดว่าอันดับแรกเนี่ยไอยอดแชร์มาแน่นอน ส่วนต่อไปที่ผมคิดเนี่ยไอ Ranger Creator Camp เนี่ยทั้ง เก้า คนนะครับที่เข้ารอบเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมงาน เก้า ปีที่ผมคิดนะอ่าแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือเปล่า ผมแค่คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้รับการเชิญชวน ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า fan art อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีโอกาสไหมนะครับ แต่ถ้ามาก็ดีนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวต้องไปติดตามกันในฉลองครบรอบ เก้า ปี ซึ่งผมมาพูดตั้งแต่ต้น <laughs> ต้น ต้นเดือนกุมภาเลยนะครับอ่ะเดือนมีนาเดือนหน้าครบรอบ เก้า ปีนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร แล้วก็มาเดาๆกันสนุกๆเนาะ ใครมีความคิดอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยเดี๋ยวผมไปอ่าน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ